ครับสวัสดีครับวันนี้เราพาท่านมานะครับพบกับผู้นำจังหวัดลำปางนะครับผู้นำรมิตาโฟโต้พลัสของเรานะครับ พี่ภัควัฒน์นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมวันนี้พี่ภัควัฒน์พามาดูผลลัพธ์โฟโต้พลัสนะครับที่แปลงนานะครับใกล้ๆบ้านนะครับ
ครับผม
แปลงนานี้นะครับเป็นแปลงนาของญาติพี่ภัควัฒน์นะครับแต่ว่าเขาเขาไม่ใช้โฟโต้พลัสนะครับเขาก็ใช้ปุ๋ยธรรมดาทั่วไปนะครับ แต่ด้วยความหวังดีของพี่ภัควัฒน์นะครับ เพราะว่าทางนี้มันเป็นทางเดินเข้าบ้านใช่ไหมครับก็เอามาพ่นในริม
ครับผม ริมริมทาง
ริมทางเดินนะครับริมทางเดินเป็นยังไงครับผลผลลัพธ์ของมันครับที่เห็น
ทางเดิน แอบพ่น ก็จะเห็นความแตกต่างครับ ระหว่างที่ว่าแอบพ่นของเขาเนี่ย จะขึ้นรวงเยอะครับ แล้วก็ ข้างในที่เราไม่ได้พ่นเพราะว่ายาไปไม่ถึงครับ ของโฟโตพัทเนี่ยมันไปไม่ถึง
อ๋อ
มันก็ไม่มีรวงขึ้น
ครับ
แล้วที่แอบฉีดขึ้นไป
ทีนี้ทีนี้แอบพ่นให้เขาเนี่ย
ใช่
ปรากฏว่าก็คือริมทางเดินนะครับเราสังเกตทางเดินนะครับ
ริมทางเดินเนี่ย
อ่าปรากฏว่ารวงข้าวนะครับรวงข้าวจะออกเป็นแนว
เป็นแนวเป็นเส้น เฉพาะที่เรา
ข้างทางเดินนี่เลยนะครับ
แอบฉีด
อืมสังเกตไหมครับ ส่วนในส่วนที่ไม่ได้พ่นนั้น นะ
ไม่มีรวง
รวงรวงยังไม่ค่อยขึ้นเลยนะครับแทบไม่ขึ้นเลยนะครับ อ่าแล้วก็รู้สึกว่าข้าวจะสมบูรณ์สวยมากนะครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ครับผม
นี่คือผลลัพธ์กับข้าวนะครับ ที่โดนนะครับสารโฟโต้พลัสสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับส่งเสริมการเกษตรของเราไปนะครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ภัควัฒน์ครับผม
ครับผมครับผมครับ